ทุกคนผิดพลาดได้ครับคุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีทางผิดพลาดคนที่เคยพระเจ้าเคยเลือกไว้นะครับคนที่เคยติดตามพระเจ้า หลายคนเขาก็จะกลับใจหลายคนเขาก็จะชดใช้แต่ปัญหาคือหลายคนดันเชื่อไอ้ซาตาน ที่บอกว่าอะไร โทษของคุณต้องตาย เท่านั้น พี่น้องที่รักครับ ฟังนะ วิธีคิดของเราเนี่ยมันคือตาแทนตาฟันแทนฟันซึ่งพระคัมภีร์ก็มีลักษณะอย่างนั้น นะครับ แต่ผมพาให้คนดูอย่างนี้ไงว่า คาอิน ฆ่าน้องโทษคืออะไรพเนจร ลำบาก ดาวิด เอาเมียเขามา ฆ่าผัวเขา มันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันในอะไรบางอย่างที่คุณต้องชดใช้แต่สังเกตอะไรไหมว่า มันไม่ได้ซื่อๆทื่อๆนะ มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นและคุณสังเกตอย่างหนึ่งนะ มันมีพระเมตตาแฝงอยู่ในนั้นนะ เวลาพระเจ้าพิพากษาเราอะไรก็ตามที่คุณทำผิดแม้แต่การฆ่าคนก็ตามเนี่ย มันมีพระเมตตาอยู่ในคำพิพากษานี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องจำไว้เวลาพระเจ้าพิพากษาเราในความผิดของเราอ่ะ คุณอย่าไปคิดว่าพระเจ้าใจร้ายดุร้าย นะตาแทนตาฟันแทนฟันแบบทื่อๆซื่อๆไม่ใช่นะครับ วิธีพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยมักจะมีพระเมตตาด้วย แต่ยังไงคุณก็ต้องรับ ยังไงคุณก็ต้องชดใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตอย่างหนึ่งว่าวิธีคิดของมนุษย์ในการพิพากษาเนี่ยมักจะรุนแรงกว่าพระเจ้า นะครับแต่อาจจะมีบางกรณีก็ได้ที่คุณคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยแค่นี้ทำไมแรงจังพระเจ้าพิพากษางี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีคิดของคนอีกประเภทหนึ่ง แต่นี่ผมก็พูดเผื่อไว้ในกรณีของยูดาสเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นไปได้ว่า คุณน่ะคิดว่าการพิพากษาของพระเจ้าจะรุนแรงมาก ซึ่งในความเป็นจริงพระเจ้าอาจจะไม่ได้พิพากษาแรงขนาดนั้นคุณก็คิดเกินไป และไอ้ที่คุณคิดเกินไปคืออะไรก็ซาตานมันแอบใส่ของแถมไว้ไงถึงบอกว่าอะไรครับช่วยอธิษฐานเช็คหน่อย ว่าไอ้สิ่งที่คุณเชื่อว่านี่คือบาปกรรมของคุณที่คุณต้องรับเนี่ยแล้วคุณจะก้มหน้ารับต่อไปเนี่ยช่วยเช็คหน่อยว่าจริงหรือไม่ ว่าเป็นคำพิพากษาของพระเจ้า ไม่ใช่ซาตานมันแถมให้ นะครับอ่ะเราหลับตาอธิษฐานด้วยกัน ผมอยากให้พี่น้องทำอย่างที่ผมได้พูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือว่า ถ้ามีอะไรที่คุณกำลังคิดหรือว่าย้ำคิดย้ำทำหรือว่ากังวลอยู่ว่าหรือเชื่ออยู่ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องชดใช้เนี่ยนะครับ ขอเช็คอีกรอบหนึ่งว่า เช็คกับพระเจ้าพี่น้องถามพระเจ้าเลยว่า ฉันเชื่อว่านี่คือการพิพากษาของพระองค์บนโลกนี้ของฉัน ขอพระองค์ทรงโปรดตรวจสอบดูหน่อยว่า ฉันเชื่อถูกหรือไม่ มันใช่คำพิพากษาของพระองค์จริงหรือไม่ หรือเป็นสิ่งที่ซาตานเพิ่มเติมเข้ามา และถ้าเป็นสิ่งใดที่ซาตานเพิ่มเติมเข้ามาถ้าพระเจ้าทรงสำแดงให้คุณทราบ ให้คุณสั่งลบล้าง โดยฤทธิอำนาจ ที่ไม้กางเขนโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งเพื่อเรา ขอสั่งปลดสิ่งนั้นออกจากชีวิตเรา ขอสั่งปลดบาปกรรมที่ซาตานมันแทรกเข้ามาออกจากชีวิตเรา เราขอรับเฉพาะบาปกรรมที่เราทำโดยสุทธิเท่านั้น นอกนั้นเราไม่รับเราไม่เอา ถ้าเวลานี้พี่น้องอาจจะยังไม่ได้คำตอบอยากให้พี่น้องฉวยโอกาสบางครั้งเมื่อมีเวลาพี่น้องไปอธิษฐานเองอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายเองที่จะใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาและไม่ทำตัวเป็นผู้พิพากษาไม่ทำตัวเก่ง ที่จะรู้ว่าโทษนั้นโทษนี้ควรชดใช้อย่างไร ที่เราเองจะยำเกรงพระเจ้าและถามพระองค์และศึกษาพระคัมภีร์ศึกษาตามมาตรฐานการพิพากษาของพระองค์ไม่ใช่มาตรฐานของเรา ช่วยเราปกป้องเรา ที่จะไม่หลงกลการใส่ร้ายยุแยงหรือการพิพากษาของซาตาน ที่เข้ามาทำลายชีวิตเรา ขอทรงปลดปล่อยเราจากคำพิพากษาของซาตานทั้งสิ้น ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน